ที่ประชุมคณะทำงานประสานการดำเนินการชดใช้ค่าเสียหาย เสนอบริษัท เอส พี อาร์ ซี จ่ายเงินชดเชยกลุ่มหาบเร่แผงลอยและอาชีพอื่นๆ รายละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สามสิบ วัน เมื่อเช้าที่ผ่านมาที่ห้องประชุมอุนตรกิจพิจารณ์ชั้น สาม ศูนย์ราชการจังหวัดระยอง นายสุพจน์ต่ออาจหารปลัดจังหวัดระยอง เป็นประธานการประชุมคณะทำงานประสานการดำเนินการชดใช้ค่าเสียหาย ระหว่างบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนหรือ เอส พี อาร์ ซี กับผู้ได้รับผลกระทบจากกรณีเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหล ด้านกลุ่มผู้ประกอบอาชีพสาขาต่างๆ เช่นหาบเร่แผงลอยเตียงผ้าใบ รถรับจ้างและอาชีพอื่นๆ จากทั้งหมด สี่ ด้านคือด้านกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมที่พักร้านอาหาร ด้านกลุ่มประมง ด้านสุขภาพ และด้านผู้ประกอบการอาชีพสาขาต่างๆ ซึ่งที่ประชุมด้านกลุ่มผู้ประกอบอาชีพสาขาต่างๆ ได้ร่วมกันพิจารณาพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ และจำนวนเงินค่าเสียหายเบื้องต้น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนก่อนเป็นอันดับแรก หากต้องการเงินชดเชยเพิ่มเติม สามารถเรียกร้องเพิ่มเติมได้ในภายหลังนายสุพจน์ต่ออาจหารปลัดจังหวัดระยองกล่าวว่าการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบสำหรับกลุ่มผู้ประกอบอาชีพสาขาต่างๆ ต้องมีหน่วยงานของรัฐ หรือองค์กรสมาคมเป็นผู้รับรองว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบ โดยมีทะเบียนหรือหลักฐานในการประกอบอาชีพจริงมาแสดง ก่อนส่งต่อให้กับบริษัท เอส พี อาร์ ซี เป็นผู้พิจารณาจ่ายเงินชดเชย ซึ่งปัจจุบันมีผู้ได้รับผลกระทบยื่นเรื่องมาแล้ว แปดพันสี่ร้อยสามสิบสอง ราย โดยกลุ่มผู้ประกอบอาชีพสาขาต่างๆมีประมาณ ยี่สิบสาม อาชีพ จำนวน สี่พันห้าร้อยหกสิบ ราย และกำลังยื่นเรื่องร้องเรียนเข้ามาทุกวัน โดยที่ประชุมได้เสนอจำนวนเงินชดเชยเบื้องต้น แบ่งออกเป็น สาม ระดับคือ ห้าร้อย บาท แปดร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาท ตามกลุ่มอาชีพ และกำหนดพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบออกเป็น สาม พื้นที่ประกอบด้วย พื้นที่สีแดง เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ได้รับเงินชดเชยเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยตำบลตะพง ตำบลเพ และเกาะเสม็ด พื้นที่สีเหลือง เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบปานกลาง ได้รับเงินชดเชย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วย ตำบลเชิงเนิน เทศบาลนครระยอง ตำบลแกลง เทศบาลแกลงกระเฉด ตำบลเนินพระ เทศบาลสุนทรภู่ ตำบลกล่ำ และตำบลมาบตาพุด และพื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้รับผลกระทบจะไม่ได้รับเงินชดเชยเยียวยา
ที่แจ้งความจำนง ประสบปัญหาความเดือดร้อน ร้องขอชดเชยขอชดใช้ทั้งหมดเนี่ย ยอดตัวนี้เท่าไหร่อยู่กับ เอส พี อาร์ ซี กับส่วนราชการศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยยอดตัวนี้ เอายอดมาให้ตรงกัน แยกหรือยัง แยกเป็นสี่กลุ่มหรือยังกลุ่มมาแยกแล้วกลุ่มเราเท่าไหร่ กลุ่มเราแม่ค้าหาบเร่เท่าไหร่ เมื่อได้ตัวเลข เสร็จ ส่วนราชการมีหน้าที่ส่วนราชการที่ผมพูดนี่หมายถึงรวมหมดเลยนะทุกภาคส่วนเลยนะถึง ถึงองค์กรสมาคมของ นกด้วยท่องเที่ยวด้วยเนี่ยของพี่ต้อยด้วยเนี่ย เราช่วยรับรอง ความถูกต้องความเป็นผู้ที่รับผลกระทบจริง
ทั้งนี้ผู้แทนของบริษัท เอส พี อาร์ ซี จะนำข้อเสนอดังกล่าวไปเสนอผู้บริหารพิจารณาต่อไป โดยยังไม่สามารถกำหนดวันเวลาสถานที่จ่ายเงินก้อนแรกได้ คาดว่าน่าจะประมาณต้นเดือนมีนาคมนี้